สวัสดีค่ะ มาพบกับจินนี่ในทุกๆวันกับการอัปเดตสถานการณ์ทิศทางราคาทองคำนะคะ มาดูกันค่ะว่าสถานการณ์ทองคำประจำวันที่ 17 มีนาคม 2568 เป็นอย่างไรบ้าง ราคาทองคำวันนี้ย่อตัวลงจากแรงขายทำกำไรหลังแตะระดับสูงสุดตลอดกาลครั้งใหม่ แต่ยังเคลื่อนไหวใกล้ระดับสูงสุดค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากความต้องการถือครองทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเงินเฟ้อในอนาคต หลังข้อมูลจากมหาวิทยาลัยมิชิแกน ชี้เงินเฟ้อพุ่งแตะ 4.9% สูงสุดนับตั้งแต่พฤศจิกายน 2022 ค่ะ ขณะเดียวกัน คาดเฟดอาจลดดอกเบี้ยน้อยลงเหลือ 0.25% หนุนค่าเงินดอลลาร์และพันธบัตร ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสหรัฐ ไม่ปัดโอกาสเกิดภาวะถดถอย หนุนแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยต่อเนื่อง กลยุทธ์การลงทุนสำหรับวันนี้นะคะ ซื้อเมื่อย่อลงไม่หลุด 2,977 ดอลลาร์ต่อออนซ์ หรือรอที่ 2,967 ถึง 2,944 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขายทำกำไรที่ 2,994 ถึง 3,500 หรือ 3,016 ถึง 3,036 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ใครที่กำลังวางแผนลง อย่าลืมติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด ฝากกดติดตามกดถูกใจ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารดีๆจาก YLG นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ